เกิบไผไหลไปแล้วนะ เกิบ เกิบคู่ละพันไหลไปแล้ว มาบ้านคันธาจารย์พี่น้อง มาเพราะว่าติดฝนแล้วบัดนี้ เขาย่านมันบ่หยุดอยู่ ยังฮอดมื้อแลงพอดีนะ บ่ สีเฮือนคือออก <laughs> จะได้ตากฝนเมือแล้วขนาดเนี้ย เอ้า เออ มันไหลบ่ทัน กูสิฮากเด้ อย่าว่าเด้อฝน อย่าว่าเด้อ ฝนตกบักแฮงนะนี่ อยู่บ้านเฮาบ่มีฝนนะ เนาะ บ่ว่าเนาะ เออ มันมาสายนี่ อยากให้มันตกแฮงๆ มันแส่เข้า เออ ขึ้นมาถ่ายเถอะก่อน ไป ไปขึ้น ป๊าดโธ่ อย่างแฮงเลย จับดีๆ จับดีๆ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง อยากให้ฝนตกอยู่บ้านเฮาแฮงๆ แบบนี้เด้เนาะ ให้มันแส่ต้นข้าวเด้ อยู่ในไฮ่นานะ แฮงอีหลีเด้ ข่าวเขาเจ้ากะเป๊ะอีหลีเนาะ พายุสิเข้าตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปว่ะ มาละวุ่นมาโลด มันมาละวุ่นบาดเดียว แฮงกะลงแฮงบาดนี้ เอื้อย เมื่อวานนี้ลืมซื้ออันเสื้อกันฝนเอา ว่าอยู่ลืมหยัง ลืมหยัง ซื้อมาไว้ ทางนั้นน่ะมันฮ่มโพด จับกล้อง
อ๋อ เปียกแล้ว
แล้วมาสิแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง สิย้ายข้อมูลจากเครื่องนั้นมาเครื่องใหม่ เมื่อวานนี้เพิ่นไปซื้อโทรศัพท์มาจ้ะพี่น้องจ้า
ผ่านแล้ว
แม่ ไว้
เมื่อวานนี้ฮอด
ตะวันอย่าออกไปนะลูก อย่าออกไปยังเด็ก อย่าพาน้องออกไปนะแหละ
บ่ออก บ่ออก การ อย่าเห็นนะ ขี้ตมเข้ามา
เดี๋ยวไปเลยลูก
เข้ามา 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 มันเปียกนะ มันเปื้อนนะ
มาลูกหลาน มา มาเร็ว สวัสดีค่ะ
คอยกระดาษตีมันเป็นข้าว
มาน้องเข้ามาลูกหลาน
บ่ได้ยินเสียงซ้ำ ฝนตกแฮงอะเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตก
มากู้รหัสผ่าน ตอนตั้งช่องให้ครับ จดให้แล้วครับถิ่ม
จักมันสิไปใส่ก็บ่แล้ว
แล้วกระเป๋ามาแหละ มันไปใส่ดอก
หาเบิ่งเบิดเลย
เอาอื่นเองเนาะ เป็นของ
ในฮูป
ตั้งใจถิ่ม
ในฮูปกันเช็คเบิ่งเบิดแล้วว่าก็บ่เห็น
หากระดาษปากกามา มาจดใหม่
กู้รหัสใหม่
มาเก็บดีๆ บัดนี้อยู่ใจเป็นมี
โอ้ย บ้านเธอไปติดไว้ที่ของที่มันกันเลย ว่าแม่นแม่นครับ แต่ว่าแต่นั้น
กล้องเจ้าคืองามแท้เจ๊ งามเนาะ
เรางามไปก่อน
ไม่ได้ถ่อมตัวเลยเนาะ
ราคาเท่าไหร่
ค่า 3,000 บาทค่ะ
งามเนาะ งามเนาะ 3,000 บาท
อิหยัง เบิ่งอิหยังนะ
นั่งครับ คุณจะลงไปเลย
พี่น้องป้องปาย บ้านเฮาจะสิแฮงบ่แฮง ถ้าแฮงกว่านี้นะโอเค สิบ่เปื้อน
แม่น
อันแฮงกับบ่เปื้อนเนาะ
แม่น
คือทั่วไปอยู่แฮงเบิ่งเนาะ
ถ้าว่าบ่แฮงก็สิได้เฮ็ดขึ้นจ้ะ
ขาย 3 บาท นี่ยา
เอาไอ้อ้วนมานำ ไอ้อ้วนมานำบ่
แม่น
เอามานำแล้ว บ่เห็นบ่ คิดฮอด
ไปล้างมือก่อน
จ้า
อุ้ย มาแล้ว ทั้งกอดทั้งหอม ไหนแหละ ไปหอมเพิ่นมาแล้ว
มาจะว่าโน่นละเมนอยู่ โอ้ย
บายไม่ได้ทำก็เซยอยู่
มันบ่ได้เห็นหน้า
สิจดรหัสยังไว้เรียบร้อย
กิน กินไปพี่น้องนะ
เอาที่นะเนาะ
หา
ฮะ
หา
เอาล่ะ
เนี่ยนะจ๊ะ
ลากันเพียงเท่านี้ทุกคน เดี๋ยวก็กลับแล้ว
รับไม่ได้ค่ะ ฝนตก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ได้แล้วผัวนะ
ยัง หาย
ไปหาเสี่ยว บ่ยาก เจ้สอนมันราคาอะไร
สายาผัวหลาย
จะดูมันเป็นคนให้โทรมาก็อยู่ มันคือโทรเป็น
ยังก่อน
ไม่ได้โทรนะ